คือกันมาพี่มาพี่ว่าซั่น
พี่น้องผักกาดขาว
เนี่ยมาเลย
สดๆใส่กับน้ำจิ้มหมูกระทะ
เอาซ่อมตัวเองที่ไหนนะ
แซ่บ
อ่ะ
เอา
เอาซ่อมบ่
ว้า
เอาบ่เอาบ่เอา ระวังดีเนาะ
อืม
เอาเอาเอา
ดู
เออจิ้มจิ้มลงเก่งเปล่า
โอ้ยบ่ได้กินง่ายดอกค่ะเว้าอยู่
นาง
อืม
หนวด ยังไง
นาง
อืม
นาง
กินหนักว่าแล้วกินนะ เอา
เนี่ย เอามา
จิ้มตามเลยเออตาบอดแล้ว
แต่ว่านี้
<laughs> ตาบอด น่าสอนหนู
เอาตัวนี้
สอนหมูสอนหมีสอนหมา
กินอย่าไปเว้าน้ำมัน
อ่ะอ่ะ
ตวัด ตวัด
เออ
ตะดี
อันนี้มันสุกแล้วล่ะนี่เอาลงลวกน้ำ
สวยแถวว่ามันนี่
ว่าหรอ อันนี้อันนี้
ฉันจะเอาปลาปลาฉัน
อันนี้นี่
วันนี้บ่ใหม่สวย
เออก็ยังว่ามื้อนี้งาน
อันนี้นี่
อ่ะอ่ะเอา sorry
ดี มันสิหดนี่เด้อ
เอามา
อืม
เนี่ยแม่งกระพุ้นสุกแล้วเด้อเนี่ย
เกยเกย
ปลานี่ไผจะเอาบ่เนี่ย
บ่กินมันข้าว
ว้า
โอ้ย มันเอาอย่าง
บ่ได้จำน้ำดอก
ว้าว
หมูครับครับ
อ๋อ
หมูเด้ง
เยี่ยมเลย
ๆโอ้โห
น้ำจิ้มเขาก็แซ่บอยู่น่ะ
อืม
มันบ่เผ็ดแห้งไหม
อืม
มันอยู่ปุ่มปามเผ็ดเด้ แต่ว่าก็มีร้านเดียวอะ
เยี่ยมเลย
พอก่อน
ปลา
ครับ
ออก
เนี่ย ใกล้แล้วล่ะ
โอเค โอเค
เดี๋ยวเอาใส่เดี๋ยวเอาออกอยู่
2 โล
เออเดี๋ยวไม่เอาออก
เนื้อพี่น้องหนวดยังไง
เยี่ยมเยี่ยม
ยันคนถือตีอยู่ดอก
ออก
ยูโร กินดันได้บ่ เอาออกเอาเขาอยู่ไผอยู่บ่ศูนย์
แมงกะพรุน
อีเกีย
ขี้เกียจมาจะใส่อีก
ตอนนี้ผมไปซื้อทานเนาะมันก็ว่า
ไม่มี ไม่มีเลย
ทอบล่ะไปซื้อทานโอ้เขียนเรานะบ่เอิญมันไปนำไหม
อืม เอิ้นอยู่เนาะเจ้าของว่าบ่ไปดอกบ๊ายบายว่าซั่น
เขียนเราล่ะบ๊ายบายมันมา
บ่ไปหรอกบ๊ายบายเพิ่นว่า มาเครียดหยังที่ประกอบ
อ๋อ
กูจะเขียนเด่นเกิดมาว่าเนี่ยล่ะ
อ๋อ อ๋อ
เออกินกินอู้เท่
มาเน่นี่
อืม
ดีดี
ๆอืมนั่น
เนี่ยเอาบ่กินข้าวไปเฮียน
ออก อ้าว
เอาบ่กินตรงเนี้ย
เอา
เอา
เอ็ด
เงินพระเจ้า
เอา
เพิ่นบ่ให้กินเหล้า
มันหอม
อ่ะ